ที่แห่งนี้ที่ทุกคนเข้ามา ไม่ใช่แค่หนึ่งในธุรกิจเครือข่ายที่มีเยอะมากมายไปหมด ในอเมริกาก็มีธุรกิจเครือข่ายเยอะมากนะครับ และยุโรปเองก็มีธุรกิจเครือข่ายสัญชาติตัวเองเยอะ ผมก็รู้ดี พวกคุณไม่ได้บังเอิญเข้ามาในงานของธุรกิจเครือข่ายธรรมดาธรรมดาเหมือนกับบรรดาธุรกิจเครือข่ายที่เกิดขึ้นมากมายเหล่านั้น แต่เราเป็นธุรกิจเครือข่ายเดียวในโลกใบนี้ ที่มาเพื่อสู้เล่าชนะกับธุรกิจกระจายสินค้าทั่วไป ซึ่งทุกคนได้มาอยู่ในงาน opening ของบริษัทเราอยู่ตรงนี้แล้วครับ ผมคิดว่ายุโรปนั้นติดหนึ่งใน top 3 ของตลาดธุรกิจเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ในช่วงแรกที่อะโทมี่ก่อตั้ง เรามีวลีติดปากที่ว่าเราจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับธุรกิจเครือข่ายครับ เราเริ่มทำธุรกิจโดยไม่คิดว่าคู่แข่งของเราจะมีแค่ธุรกิจ Direct Sale แบบเดียวกัน ซึ่งคู่แข่งของเรานั้นไม่ใช่ธุรกิจขายตรง แต่เป็นพวกมาร์ทราคาถูก internet shopping mall หรือทีวี home shopping ครับ เราคิดว่าธุรกิจกระจายสินค้าใหญ่โตมหาศาลเหล่านั้น คือคู่แข่งของเรา แล้วเราจะสู้จนกลายเป็น top อันดับหนึ่งตอนเริ่มธุรกิจครับ ข้อดีของธุรกิจเราก็คือ แม้ว่าสินค้าจะแพงนิดหนึ่ง หรือคุณภาพจะต่ำนิดหน่อย แต่เขาก็ยอมซื้อ เรามีข้อดีตรงนี้ครับ และทำไมของแพงแต่เขายังซื้อครับ เพราะนั่นคือการลงทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งที่จะได้รับค่าตอบแทนมากขึ้น นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้เราจะเรียกว่าค่าสมัครค่ารักษายอด และค่าแรกเข้านะครับ แต่ว่าอะโทมี่เราตัดทิ้งหมดเลยครับ ตอนแรกที่ผมบอกว่าผมจะตัดค่ารักษายอดทิ้งไปนะ กลุ่มคนที่เคยทำขายตรงระดับเซียนๆมาบอกกับผมว่าถ้าไม่มีค่ารักษายอดทำธุรกิจไม่ได้ ใครจะซื้อสินค้าล่ะ เพราะถ้าไม่มีใครซื้อก็จะไม่ได้ค่าคอม ถ้าประธานจะต้องมีค่ารักษายอดบังคับให้เขาซื้อสิครับ พวกเขาพูดกับผมแบบนี้ครับ ผมไล่พวกเขาไปเลยนะครับ เพราะคุณภาพดีแล้วราคาก็ถูก แค่ซื้อใช้ แค่ตัวเราเองบริโภค ก็ได้ประโยชน์กับตัวเราแล้ว แม้ไม่ได้ค่าตอบแทนเราสามารถอธิบายแบบนี้ได้ ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีค่ารักษายอดว่าจะซื้อแต่ละเดือนเท่าไหร่ ถึงจะได้ค่าคอม เราใช้นโยบายสินค้า Absolute Quality Absolute Price นโยบายหนึ่งเดียวนี้ มาครองตลาดธุรกิจกระจายสินค้าทั่วโลก อะโทมี่เริ่มก่อตั้งด้วยเป้าหมายนี้ครับ มีหลายข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ว่าการกระจายสินค้าทั่วโลกรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวอยู่ครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าประเทศไหนในโลกที่เป็นที่สุดของประเทศมหาอำนาจในด้านเทคโนโลยี ประเทศเกาหลีใต้ในตอนนี้ เทคโนโลยี การผลิตของประเทศเกาหลีตอนนี้กำลังเติบโตอย่างล้ำหน้าอยู่นะครับ ในยุคนี้ สินค้าที่จำหน่ายในอะโทมี่ตอนนี้นะครับ เป็นสินค้าที่อยู่คนละมิติกับสินค้าที่จำหน่ายในธุรกิจเครือข่ายอื่นๆ จนถึงตอนนี้เลยล่ะครับ ผมรู้ครับว่าที่ยุโรปมี brand power ที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะ แต่ในด้านของคุณภาพและราคาของสินค้าอะโทมี่นั้น ผมมั่นใจมากว่าของเราทำได้เหนือกว่าของยุโรปเยอะเลยล่ะครับ เครื่องสำอาง Absolute Skincare ที่ทุกคนใช้กันอยู่ในตอนนี้ เป็นเครื่องสำอางหนึ่งเดียวในโลกครับ เครื่องสำอาง Absolute จริงๆ แล้ว สามารถขายในราคาแพงกว่าสกินแคร์ที่แพงที่สุดในยุโรปได้เลยนะครับ แต่เราขายสกินแคร์ล้ำสมัยตัวนี้ในราคาที่เป็นครึ่งของครึ่งของครึ่งเลยล่ะครับ ไม่ใช่ว่าเราขายถูก เพราะคุณภาพต่ำนะครับ แต่เพราะเราไม่มีค่าบรรจุภัณฑ์ ค่าโฆษณาหรือค่าธรรมเนียมของหน้าร้าน สาขา เราเอามาให้ทุกคนนำมาขายโดยตรงกับผู้บริโภค จึงขายราคาถูกได้ครับ รูปแบบอุตสาหกรรมที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยล่ะครับ เขาพูดกันว่าต่อไปโลกเราจะอยู่กันแบบมีกลุ่มคนที่รวยมาก 0.001% ที่เหลือก็เป็นคนจนหมดเลยนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกนั้น ก็ไม่ได้เรียกว่าแย่ซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะต้องรับมือกับมัน และก้าวข้ามคลื่นลูกนี้ไปให้ได้ ต่อไปธุรกิจกระจายสินค้าทั้งหมดจะถูกดูดเข้าสู่แพลตฟอร์มทั้งหมดครับ เหมือน Amazon ที่เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกก็ดูดธุรกิจกระจายสินค้าเข้าไปหมด ในจีนก็เข้าไปอยู่ในอาลีบาบาหมด เกาหลีก็มีดูพังที่ดูดธุรกิจเข้าไป หลังจากที่เราคิดว่าคนธรรมดาอย่างเราจะรับมือและอยู่รอดกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ยังไง Atomy เกิดขึ้นมาครับ เพื่อที่จะรับมือกับธุรกิจแพลตฟอร์มขนาดยักษ์เหล่านั้น เราก็ต้องทำธุรกิจแพลตฟอร์มเช่นกันครับ แต่จะมาทำธุรกิจแพลตฟอร์มด้วยตัวเองมันยากเกินไปครับ จะต้องมีเงินทุน และจะต้องมีความรู้ในด้านเทคโนโลยีล้ำสมัยในการบริหารถึงจะทำได้ ดังนั้น Atomy เราจึงสร้างแพลตฟอร์มที่เหล่ามหาชนจะสามารถใช้งานได้ แล้วก็แจกจ่ายให้แต่ละคนได้ใช้งานฟรี ถ้าคิดแบบนี้ได้แล้ว แสดงว่าคุณเข้าใจ Atomy อย่างถูกต้องแล้ว ตอนนี้ทุกคนได้เริ่มทำงานในระบบ Atomy Personal Platform APP แล้วล่ะครับ คิดแบบนี้ได้เลยนะครับ ระบบโลจิสติกส์ได้ถูกวางไว้หมดแล้ว แล้วระบบการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตก็ถูกพัฒนาขึ้นเสร็จหมดแล้วด้วย รวมถึงระบบที่จะคำนวณค่าคอมมิชชั่นให้กับ partner ของคุณด้วยเช่นกัน พวกคุณได้รับแพลตฟอร์มนี้จาก Atomy ไปฟรีๆเลยนะครับ และพวกคุณแค่ไปเพิ่มจำนวนผู้บริโภคก็ได้แหละครับ ด้วยระบบ Atomy Personal Platform APP นี้ พวกคุณจะสามารถสร้างรายได้ได้มากถึง 3 ล้านบาทต่อเดือนครับ คนที่คิดว่าตัวเองไม่ค่อยมีความสามารถอะไร ฟังผมให้ดีๆนะ แผนการตลาดของ Atomy คือ Global One Marketing ครับ แค่คุณมีรหัสหนึ่งรหัสในประเทศอังกฤษ คุณสามารถขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกเลยนะครับ คุณสามารถนั่งรอค่าคอมที่อังกฤษจาก partner หรือผู้บริโภคของคุณทั่วโลกที่บริโภคสินค้าได้เลยนะครับ ไม่ว่ายอดขายจะเกิดขึ้นในชั้นที่100หรือชั้นที่1 Atomy ก็นำมาคำนวณให้คุณเหมือนกันหมดเลยครับ ผมจะบอกเคล็ดลับ 2-3 ข้อ ที่จะทำให้ทุกคนทำธุรกิจ Atomy ได้ดีนะครับ ธุรกิจ Atomy เป็นธุรกิจที่ขายให้กับตัวเองครับ คิดว่าคนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ขายไม่เก่งกันครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ แค่ขายให้ตัวเองก็พอครับ เป็นสินค้าจำเป็นคุณภาพดี และยังราคาถูกอีก จะขายให้ตัวเองง่ายหรือยากครับ เวลาไปเจอเพื่อนข้างบ้านหรือญาติญาติก็บอกเขาว่าคุณเองก็แค่ขายให้ตัวเอง ซื้อใช้ก็พอ แล้วเราก็เพิ่มจำนวนคนที่ขายสินค้าให้กับตัวเองครับ ดังนั้นทุกคนต้องซื้อสินค้าจาก Atomy ทั้งหมดใช้นะครับ เข้าใจไหมครับ ทุกคนใช้และรักสินค้า Atomy ถ้าเรารักสินค้ามันจะเกิดความประทับใจขึ้นมา ถ้าเราเอาความประทับใจส่งต่อคนรอบข้างอวดจะภาคภูมิใจ คุณจะเกิดผู้บริโภคขึ้นมาเยอะเลยล่ะครับ ถ้าทุกคนใช้สินค้า Atomy แล้ว คุณจะเกิดความมั่นใจว่าถ้าเราแนะนำสินค้านี้ให้กับคนรอบตัว คนรอบตัวเราก็จะได้ประโยชน์จากการใช้ของดีๆ เหมือนกัน พวกเรามีความสามารถในการทำงานให้สำเร็จด้วยความคิดนะครับ ชีวิตของคนนั้นจะเปลี่ยนไปยังไงขึ้นอยู่กับความคิดในหัวครับ ขอให้ทุกคนวาดภาพตัวเองที่มีชีวิตเป็นเศรษฐีเอาไว้ในหัวนะครับ ขอให้วาดว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านแบบไหนเอาไว้ แล้ววาดว่าเราจะขับรถอะไรไว้ในหัว ไม่ว่าตอนนี้สภาพเศรษฐกิจของคุณจะเป็นยังไง แต่ในหัวพวกคุณจะต้องมีภาพอนาคตที่พวกคุณต้องการอยู่ในนั้นนะครับ ถ้าคุณคิดอย่างชัดเจนและแน่วแน่ว่า ฉันจะเป็น Imperial Master ฉันจะเป็นคนที่ได้เงินเดือนละ 3 ล้านบาท ไว้ในหัว สายตาของพวกคุณจะเปลี่ยนไปเลย และสีหน้าของพวกคุณจะเปลี่ยนไป ท่าเดินของคุณก็จะเปลี่ยนไป ถ้าเงิน 3 ล้านเข้ามาอยู่ในบัญชีเราทุกเดือน เงิน 3 ล้านของเดือนที่แล้วใช้ไปแค่150,000เอง เหลืออีกตั้ง2 ล้าน 5แต่เงินเข้ามาอีก 3 ล้านแล้ว แล้วคุณจะไม่คลั่งเหรอครับ อยู่บ้านในยุโรปเหนือที่สวยๆ แล้วลองคิดว่าถ้าเรามีบ้านพักอีกหลังหนึ่งอยู่ฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่อยากไปเที่ยวตอนวันลาพักร้อนจะไม่ฟินเลยเหรอครับ ถ้าทำธุรกิจแล้วมีคนขับรถให้ขับรถหรูๆไปทั่วยุโรป ถ้าคุณสามารถทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ คุณจะไม่คลั่งเหรอครับ และถ้าทำให้ลูกๆของคุณไม่ต้องกังวลกับเรื่องเงินล่ะครับ แล้วคุณจะรู้สึกมีความสุขกับตัวเองมากแค่ไหนล่ะครับ เพื่อชีวิตของเราและชีวิตของคนที่เรารัก ผมบอกให้พวกคุณฝัน เพราะมันจะเป็นจริงได้ ถ้าพวกคุณสำเร็จ การที่พวกคุณหาเงินได้ 3 ล้านบาทต่อเดือน ต่อให้คุณวาดภาพนั้นไว้แล้ว คุณคงคิดอยู่แล้วว่าคงเป็นไปได้ 100% ความเป็นไปได้อาจจะไม่ถึง 50% หรืออาจจะเชื่อไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำหรือแม้แต่ 1% แม้ว่าความเป็นไปได้จะแค่ 1% แต่เราก็จะมองแค่ความเป็นไปได้ 1% เท่านั้น สมมุติว่าพวกคุณ ถูกขังอยู่ในถ้ำอันมืดมิด ลองจินตนาการดูนะครับ รอบตัวมีแต่ความมืดเต็มไปหมด ตัวเราถูกห้อมล้อมไปด้วยความมืด จมอยู่กับความเศร้าหมอง และคงตายไปกับชีวิตที่ยากลำบากแน่นอน คนส่วนใหญ่คิดแบบนี้กัน มีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะลุกขึ้น เดินตามแสงสว่างเล็กๆ นั้นไป แสงเล็กๆที่เห็นอยู่ไกลๆ ที่ชื่อว่า Imperial Master แม้มันอาจจะเล็กมากเหมือนเห็นเป็นจุดเล็กๆ ก็ตาม แต่หากทุกคนค่อยๆเดินไป ผ่านการเป็น Sales Master แสงนั้นก็จะค่อยๆ สว่างขึ้น พอขึ้น Diamond Master แสงก็สว่างใหญ่ขึ้น แล้วพอไป Sharon Rose แสงก็เริ่มใหญ่ขึ้นชัดเจน และออกจากถ้ำที่ชื่อว่าความจนนั้นในที่สุด แล้วคุณจะเห็นท้องฟ้าและพื้นดินที่สว่างงดงาม ขอให้ทุกคนไปประกาศกับทุกคนที่เจอว่าคุณจะเป็นผู้สำเร็จที่หาเงินได้เดือนละ 3 ล้านบาท และเวลาที่คุณไปแนะนำธุรกิจก็เหมือนกัน อย่าบอกว่าคุณขายสกินแคร์ตัวหนึ่งนะ แต่ให้พูดว่าคุณทำธุรกิจที่จะได้เดือนละ 3 ล้าน มาทำด้วยกัน ผมได้เริ่มทำไปแล้ว ถ้าคุณมาทำด้วย ผมจะทำให้คุณเป็น Imperial และหาเงินได้เดือนละ 3 ล้านบาท คุณจะต้องประกาศไปแบบนี้นะครับ การที่เราไปประกาศกับคนที่เจอ ไปแบ่งปันเรื่องราวกับเขา นี่คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจอะโทมี่ครับ แน่นอนว่าการจะทำแบบนั้น เราก็มีความกลัวอยู่ในใจ อันนั้นผมทราบดีครับ เวลาทุกคนประกาศว่าจะหาเงินเดือนละ 3 ล้านบาท ในใจมีความกลัวอยู่ใช่ไหมครับทำไมครับ เพราะถ้าพูดไปแล้วกลัวทำไม่ได้ครับ แต่เราต้องเผชิญหน้ากับความกลัวนั้นครับ พวกคุณถึงจะกลายเป็นผู้สำเร็จได้ครับ ตอนที่ผมรวมสมาชิกอะโทมี่ครั้งแรก เรารวมได้ 17 คนครับ ในตอนนั้น ผมบอกกับ 17 คนนั้นว่าถ้าได้เป็น Imperial ผมจะเอารถโฟล์คลิฟต์มายกเงินให้ และอะโทมี่จะกลายเป็นบริษัทระดับ global เราจะไปเปิดที่ต่างประเทศทั่วโลก ตอนผมพูดแบบนี้ คิดว่าในใจผมไม่กลัวเหรอครับ แน่นอนครับว่ากลัวแต่ว่า แม้ว่าความเป็นไปได้มันจะมีแค่ 1% เท่านั้น แต่ผมไม่มัวพูดถึงความเป็นไปไม่ได้ 99% ผมพูดแต่ความเป็นไปได้ 1% แล้วมันก็เป็นจริงครับ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีความกล้าครับ ความกล้าไม่ใช่ความไม่รู้สึกกลัวเลยครับ แต่คือความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว ทุกคนครับ เขาบอกว่าธุรกิจเครือข่ายจะทำให้เรารวย 3 ด้านครับ ข้อแรกคือรวยเงินครับ ถ้าคุณเป็นผู้สำเร็จในอะโทมี่กลายเป็น Imperial Master คุณจะหาเงินได้เดือนละ 3 ล้านบาทครับ ถ้าได้เดือนละ 3 ล้านก็คือคนรวยแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็รวยเพื่อนครับ เราสามารถสร้างเพื่อนทั้งในยุโรปและหลาย ๆ ประเทศได้ครับ และหลังจากที่ทุกคนกลายเป็น Imperial แล้ว ผมว่าเดี๋ยวสมาชิกอะโทมี่จากแต่ละประเทศก็จะพากันมาถ่ายรูปกับคุณ คุณจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นมากจนรำคาญเลยครับ และข้อที่ 3 คือรวยเวลาครับ สามารถทำอะไรก็ได้ และเลือกจะไม่ทำอะไรก็ได้ที่ไม่อยากทำเพราะคุณมีอิสระทางด้านเวลา คนที่อยู่ที่นี่ที่มาพบผมวันนี้ขอให้ทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนเดียว มาตะโกนพร้อมกันตอนนี้ว่า ฉันจะเป็น Imperial Master ผมจะพูดนำก่อนนะครับ
Go Imperial Master! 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 Go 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 Imperial Master! Go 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 Imperial Master!
ขอให้ทุกท่านกลายเป็นผู้สำเร็จ See you at the top พบกันที่จุดสูงสุดครับ ขอบคุณครับ